ฉันนะ เป็นคนที่อดทนกับความรักมาก เพราะว่าความรักในความหมายของฉันเนี่ย มันคือเรื่องของคนสองคนเท่านั้น ที่จะต้องจับมือไปด้วยกัน แก้ปัญหาไปด้วยกัน แล้วก็เดินไปบนเส้นทางเดียวกัน แล้วชีวิตของเธอล่ะ ที่เธอใช้มือทั้งสองข้างของเธออะจับไว้ข้างละคนอะมันจะไปทิศทางเดียวกัน ใช่ไหม แล้วเธอไม่คิดบ้างเหรอ ว่าวันหนึ่งถ้าความรักของเธออะเกิดมีบางคนเนี่ยอยากจะพาความรักของเธอไปทางซ้าย หรืออาจจะมีคนนึงอยากจะพาความรักของเธอไปทางขวา เธอจะทำยังไง
ฉันแค่ปล่อยมือใครสักคนหนึ่งเท่านั้นแหละ
เอาแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีใครยอมปล่อยมือเธอเลยอะหึเธอจะเป็นยังไง
มันเจ็บนะวิว
ใช่ไงมันจะเจ็บ อย่าคิดนะว่าความรักของตัวเองอะมันจะดีกว่าของคนอื่น